นี่วุ้นเส้น เรามาหาอะไรเล่นกันดีกว่าไหม
ได้สิมาลี แล้วเธออยากเล่นอะไรล่ะ
เรามาเล่นเป็นแฟนกันอีกไหมล่ะ สนุกดีนะ
โอ้ไม่เอาหรอก ฉันเบื่อแล้ว ไม่เห็นสนุกเลย
อ้าว แล้วเธออยากเล่นอะไรล่ะ
อ๋อ ฉันนึกออกแล้ว เมื่อเช้าฉันเห็นหลังหมู่บ้านที่เราเคยอยู่กันน่ะ เขามาตั้งจอหนังกลางแปลงไว้ เดี๋ยวเราไปรอดูหนังกันดีกว่า
ฮะ จริงๆเหรอวุ้นเส้น มีคนเอาหนังมาฉายด้วยเหรอ ฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลยนะ
งั้นก็มาสิมาลี เดี๋ยวฉันจะพาเธอไปดูเอง
ไปสิ ไปสิ ฉันอยากดู ไหนล่ะวุ้นเส้น จอหนังของเธอน่ะ
อ้าว ก็นั่นไงล่ะมาลี เธอไม่เห็นหรือไง จอดำๆน่ะ
ฮ่า วุ้นเส้น นั่นน่ะมันรั้วที่ไอ้บ้านข้างๆเขามากั้นที่ของเขาเอาไว้ ไม่ให้เราไปยึดที่ของเขาอีก มันไม่ใช่จอหนัง เอ็งเข้าใจไหมเนี่ย เอ็งนี่มันโง่จริงๆนะ
อ้าว